ปกติหลวงพ่อพุธ ท่านไม่คุยเรื่องผีสางเทวดา ถ้าไม่มีเหตุจำเป็นให้ต้องพูดถึง คืนหนึ่ง พระสามองค์ที่จำวัดนอนแยกห้องกัน บนศาลาหลังใหญ่ องค์หนึ่งเล่าว่ามีอาการถูกหลอน คือพอจะหลับตานอน พอหัวถึงหมอน ก็เห็น ว่ามีใครคนหนึ่ง มาดึงลากเท้าตนลง จึงตกใจลุกขึ้น แล้วล้มตัวนอนใหม่ คน คนเก่าก็มาลากศีรษะขึ้น ซ้ำไปซ้ำมาจนตนรำคาญ เลยลุกขึ้นมาเปิดให้สว่าง แล้วทั้งสามองค์ที่ถูกหลอนพร้อมๆกัน ต่างองค์ต่างแยกกันไปหาที่สงบใจ คืนนี้ไม่ต้องนอนจำวัดกันละ พระหนุ่มองค์หนึ่งสงสัยในเหตุการณ์จึงไปถามพระที่ถูกหลอน ท่านเล่าว่าคืนนั้นลืมสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอน ก็จึงเป็นเรื่อง ต่อมาเมื่อพระหนุ่มไปถามหลวงพ่อพุธ ว่าในวัดเรา ก็ยังมีผีด้วยหรือ หลวงพ่อพุธอธิบายว่า สิ่งใดที่มีชื่อเรียกขานกัน สิ่งนั้นก็มีตัวตน มีคนเคยเห็น มีคนเรียกชื่อ ทีนี้ ก็มีเรื่องเล่ากันมา ในหมู่ชาวบ้านแถวนี้ ว่าในวัดป่าสาลวัน มีผีหลายตน แต่ผู้ที่ใหญ่กว่าเพื่อน เป็นคนแต่งชุดสีขาว มีอารมณ์ขัน และชอบหลอกหลอนแบบอารมณ์ดี เช่นลากตัวพระเณรที่ขี้เกียจสวดมนต์ ที่ขี้เกียจสวดมนต์ก่อนนอน หรือบางทีก็ไปเที่ยวหลอนชาวบ้านรอบวัด ครั้งหนึ่ง ท่านผู้นี้ไปหลอนสตรีนางหนึ่ง ที่เพิ่งคลอดบุตรใหม่ๆ ไปบอกเขาว่า เอ็งนี่มันยากจนนัก ไม่มีปัญญาจะเลี้ยงลูกหรอก ข้าจะเอาลูกของเอ็งไปเลี้ยงเอง นางแม่ก็ไม่ยอม เถียงเป็นการใหญ่ ว่าลูกของฉัน ฉันจะเลี้ยงเอง ฉันไม่ให้ใครทั้งนั้น ท่านผู้นั้น คงจะมีอารมณ์ขัน จึงสั่งว่า เอ็งนี่มันยากจนนัก ไม่มีเงินจะเลี้ยงลูก เอ็งลองไปซื้อหวยเบอร์นี้ จะได้พอจะมีเงิน มาซื้อนมให้ลูกกินบ้าง ตื่นเช้า นางแม่ซึ่งคงจะชอบเล่นหวยไม่น้อย ก็ทำตัวเป็นผู้เล่าข่าว ไปเที่ยวเล่าให้คนอื่นฟัง จากหัวบ้านถึงท้ายบ้าน งวดนั้น คนรอบวัดถูกหวยกันเป็นประวัติการณ์ นี่คือตัวอย่างเรื่องผีแถวแถววัดนี่ หลวงพ่อว่า <laughs>